พลิกหน้าปฏิทินกลับไป 7 เดือนก่อนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือทีมที่กำลังทำผลงานเปิดฤดูกาลได้ย่ำแย่สุดขีด พวกเขาแพ้ไบรตันนัดประเดิมสนามคาบ้าน แมตช์ต่อมาบุกไปโดนเบรนท์ฟอร์ดถล่มเละ 4-0 ณ วันนั้นปีศาจแดงกลายเป็นตัวตลก ทีมของเอริกเทนฮากโดนกาชื่อทิ้งออกจากสารระบบลุ้นแชมป์ โดยสภาพทีมทั้งกุนซือที่เพิ่งเข้ามารับงานปีแรก และนักเตะส่วนใหญ่ก็ตัวเดิมๆจากอันดับ 6 เมื่อซีซั่นก่อน ว่ากันตรงๆ ไม่ต้องมองไกลถึงแชมป์หรอก เอาแค่ top four ยังเหนื่อยเลย อย่างไรก็ตามการออกสตาร์ทฤดูกาลในระดับโคม่าก็มีข้อดีอยู่บ้าง ข้อดีที่ว่าคือมันตบหน้ายูไนเต็ดฉาดใหญ่ให้ตื่นมาพบกับความจริงครับ ในเมื่อเริ่มต้นฤดูกาลด้วยความพ่ายแพ้ 2 นัดติด หล่นลงไปจมบ๊วยอันดับสุดท้าย นั่นหมายความว่าพวกเขาต้องทำอะไรสักอย่าง และปฏิบัติการยกเครื่องครั้งใหม่ก็เริ่มต้นจากตรงนั้น การให้นักเตะวิ่งรับผิดชอบกับผลงานที่เกิดขึ้น แต่ตัวผู้จัดการทีมกลับลงไปวิ่งด้วย กล้า drop senior ชื่อดัง แต่ขณะเดียวกันกลับให้โอกาสผู้เล่นที่ทำได้ดีกว่าในสนามซ้อม ค่อยๆ เปลี่ยนทัศนคติ passion ความเชื่อภายในทีม สร้างคู่หูเซนเตอร์ที่ไม่ได้แค่เล่นเข้าขาลงตัวในสนาม หากแต่ลิซันโดและวารานป้องกันแดนหลังด้วย passion อันเหลือล้น ขัดเกลาแรดฟอร์ดที่ติดหล่มภาพจำดาวรุ่งตลอดกาลให้กลายเป็นสไตรเกอร์ดาวซัลโวประจำทีม เดเคอาที่ยังคงร่างทองเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเกมรับที่แน่นขึ้น goalkeeper ก็เฝ้าเสาด้วยความอุ่นใจ เรียกฟอร์มตัวเก่าพร้อมกับผลักดันดาวรุ่งอย่างกานาโชที่กำลังก้าวขึ้นมาเจิดจรัสในทีมชุดใหญ่ หันไปมองตลาดซื้อขาย ในเมื่อคว้าเป้าหมายหลักอย่างแฟรงกี้เดยองมาร่วมทีมไม่ได้ ก็ตัดใจหันไปทุ่มเงินกับคาเซมิโร่เข้ามายกระดับแดนกลางร่วมกับบรูโน่ อิริกเซนประเด็นคือดีลนี้กำลังจะกลายเป็นการซื้อตัวครั้งประวัติศาสตร์ของสโมสร เมื่อจิ๊กซอว์ชิ้นเล็กชิ้นน้อยถูกปะติดปะต่อโดยชายชื่อเอริกเทนฮากผลลัพธ์ที่ตามมาคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่อยๆดีขึ้นชัดเจนครับ จากทีมที่โดนเบรนท์ฟอร์ดถล่มยับ 4-0 รู้ตัวอีกทีวันนี้ผ่านครึ่งทาง พวกเขากลายเป็นทีมเดียวบนภาคพื้นยุโรปที่ยังมีลุ้น trophy 4 รายการที่ลงเล่น ในพรีเมียร์ลีกยูไนเต็ดตามหลังอาร์เซนอลจ่าฝูง 5 แต้ม FA ทะยานเข้าสู่รอบ 5 เจอขุนค้อน วันอาทิตย์ที่จะถึงเตรียมทำศึกนัดชิงลีกคัพกับนิวคาสเซิลและที่ปลุกใจเด็กผีให้ฮึกเหิมสุดขีด คือไม่กี่วันก่อน ปีศาจแดงเพิ่งโค่นบาร์เซโลนาโจทย์เก่าจากสเปน ผ่านเข้ารอบ 16 ทีมยูโรป้าสำเร็จ อย่างไรก็ตามแม้จะยังมีลุ้นทุกรายการ และทีมก็ดูใส่สุดใส่เต็มทุกถ้วย แต่กุนซือชาวดัชยังบอกเสมอว่าเขาพยายามโฟกัสทีละนัดว่ากันไปเกมต่อเกมครับ ถึงตรงนี้สำหรับเรดอาร์มี่มาทีมฟอร์มแกร่งทุกอย่างไปได้สวย ไม่แปลกที่จะหันไปทางไหน ก็เจอแต่เรื่องดีๆให้ใจฟู เอาแบบชัดๆเห็นภาพก็รู้การก่อน ปกติจบเกมนี่แฟนบอลทยอยกลับแทบไม่เหลือใครในสนามแล้วทว่าปัจจุบันหลายสิ่งอย่างเปลี่ยนไป ชนิดที่ว่าจบเกมแล้วไง เด็กผียังส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจนักเตะเต็มโรงละครแห่งความฝัน บางคนเคยสิ้นหวังหมดไฟในการเชียร์ทีมรัก แต่ทุกวันนี้เชื่อเหอะ พวกเขาเหล่านั้นกลับมาดูฟุตบอลด้วยรอยยิ้มอีกครั้ง บางพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดห่างหายจากบรรยากาศเก่าๆที่คิดถึงแบบนี้มานานเท่าไหร่แล้วนะ ที่สุดแล้วคงไม่เกินไปนัก หากจะกล่าวว่าสาวกเรดเดวิลกำลังสำลักความสุข เอาล่ะถึงตรงนี้ไม่ว่าปลายทางฤดูกาลจะจบแบบไหน วันสุดท้ายจะเกิดอะไรขึ้น อันนั้นค่อยไปว่ากันครับ หากแต่สิ่งสำคัญคือระหว่างทาง อย่าลืมเก็บเกี่ยวซึมซับทุกโมเมนต์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นให้มากที่สุด และจงภูมิใจไปกับทีมที่ครั้งหนึ่ง เคยถูกกาชื่อทิ้งตั้งแต่ 2 นัดแรก ทีมที่เคยถูกมองข้ามกลายเป็นตัวตลก ทีมที่ครั้งหนึ่งเคยพ่ายแพ้คู่แข่งหมดรูป 4-0 แต่ปัจจุบันณวันนี้ทีมทีมนั้นกำลังมีลุ้นอยู่ในเส้นทาง 4 แชมป์ครับ